การจัดงานชม ชิม ช็อป แชะ และแชร์ ที่ลานกิจกรรมร้านอาหารบ้านคุณย่า บริเวณสถานที่ท่องเที่ยววิมานพญาแถน ในเขตเทศบาลเมืองยโสธร จังหวัดยโสธรที่ผ่านมา มีประชาชนและนักท่องเที่ยว เดินทางเข้าเที่ยวชมงานจำนวนมากตลอดการจัดงานทั้ง ห้า วัน ซึ่งในงานได้มีการจัดแสดงโชว์บอลลูน และวงดนตรีจากนักร้องชื่อดัง รวมถึงอาหารเครื่องดื่ม โดยคาดว่าการจัดงานดังกล่าวจะมีเงินสะพัดกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่มากกว่า สิบ ล้านบาท
ค่ะโอ้ท่านตอนนี้กระแสต้องบอกเลยว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นทรัพย์เหลือล้นที่เขากำลังดังๆกันที่แบบชาวฮ่องกงก็มาแก้บนชาวมาเลก็มาแก้บน คุณกะละแมช่องสามก็ยังต้องไปแก้บนเลยค่ะ
กดเข้าไปเป็นล้านนัดรุ่นนี้แหละกะละแม
ใช่
บูชา เรียบร้อยหมดวัดเลย
อ๋อถ้าหมดวัดอย่างนี้
ปีหกสอง
แฟนๆช่องสิบสามสยามไทยของเราที่ อยากได้อยากบูชาท่านพอจะมีให้มั่งไหมคะ
รุ่นรุ่นนี้ไม่มีแล้วแต่ก็มีรุ่นใหม่ที่วัดแต่รุ่นนี้ในฐานะที่เป็นเซียนพระรุ่นเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปแสวงหาจากพรรคพวกเขาเรียกไปบีบคอไปบีบคอพรรคพวกมาก็ได้มา ยี่สิบ
โอ
องค์
โอ้ยี่สิบองค์เท่านั้น
้ แค่นี้
สวยสวยมากเห็นไหมครับอันเล็กเนี่ยที่ตอนนี้ที่คนนิยมเนี่ย
นะคะ
หนึ่งเนี่ยเป็นกระแสของคุณกะละแมที่ไปจุดประทัดกี่ล้านนัดนะแล้วก็เศรษฐีฮ่องกงมาจุดแปดล้านนัดเศรษฐีมาเลโอ้มากันเยอะแยะไปหมดก็เลยกระแสมาแรงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
รุ่นที่ห้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายได้เนี่ยก็นี่แหละห้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายทรัพย์เหลือล้น
เพราะว่า
ก็เลยไปกันใหญ่หมดแล้ว
โอ้โห
ตั้งแต่ปีหกสอง
แต่ ปีหกหมดแล้วปีหกหมดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ ในฐานะเซียนพระเขาบอกว่าของขลังถ้าจะขลังเนี่ย ต้องไม่ ซื้อมาไม่เช่ามา
ห้ามเช่ามา โอ้ถ้านั้นถ้าเกิดอยากให้ขลังจริงๆต้องไม่เช่าแต่ว่าสั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองแล้วได้แถมไปอย่างนี้ค่ะ
สมนาคุณ
สมนาคุณ
ยิ่งขลังขึ้นอีก
นะคะอันนี้ได้เปรียบเลยนะ
เอ้าดูคุณณรงค์ศักดิ์สิห้อยรุ่นวัดห้วยมงคล
ค่ะ
คน
น่ะล้อมเพชรเลยโอ้โห
แต่
ล้อมเพชรเลย
แต่สงสัยเดี๋ยวพอได้เห็นรุ่นจากวัดเจดีย์น่าจะรีบโทรเข้ามาอีกแน่เลย
โอ
<laughs>
ค่ะ
้เพราะรุ่นนี้รุ่นดัง
ค่ะแล้วที่สำคัญ
ค่ะโอ้โห
เป็นไซส์ที่ผู้หญิงก็ได้
ค่ะ
ผู้ชายก็ได้
ผู้หญิงอะสวยเลยเพราะไซส์เล็กเงื่อนไขยังไงเมษาให้ฟรีไปเลยแต่มียี่สิบอันนะหมดจากนี้ต้องรุ่นอื่นแล้วครับไปหากันใหม่รุ่นนี้หมดแล้วมีแค่นี้แหละครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เงื่อนไขง่ายๆเลยค่ะสั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง